ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของผักสดปลอดภัยไร้สารครับ เรื่องราวของฟาร์มผักไฮโดรโปนิกนะครับ หลายคนอาจจะคุ้นชื่อเรื่องของฟาร์มผักเรื่องของผักไฮโดรโปนิกนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่ทำเรื่องราวของผักสดปลอดภัยไร้สารนะครับ แล้วก็น่าสนใจจริงๆ โดยเฉพาะเมื่อดูที่มาที่ไปก่อนที่จะมาทำเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับจนมาถึงวันนี้ นอกจากเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วยังเป็นเรื่องของสุขภาพด้วยเหมือนกันนะครับ เราจะสนทนาพูดคุยกับคุณอุไรภิรมย์พุ่ม หรือว่าเจนิดเนี่ยนะครับ เจนิดเป็นเจ้าของฟาร์มผักไฮโดรโปนิกบ้านสวนไฮโดรฟาร์มนะครับ คุณนิดอยู่ในสายกับเราครับ สวัสดีครับ คุณนิดครับ
สวัสดีค่ะ
เกริ่นคุณผู้ฟังไปว่าเรื่องราวของผักไฮโดรโปนิกเนี่ยหลายๆคนก็จะคุ้นชื่อละแต่ว่าหลายๆคนก็เอ๊ะไม่ค่อยแน่ใจมันจะปลอดภัยปลอดสารปลอดอะไรกันยังไงนะครับ และที่สำคัญก็คือมันไม่ใช่อยู่ดีๆก็มาทำกันง่ายๆด้วยมันต้องเรียนรู้ต้องอะไรกันมากมายด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งเจนิดเนี่ยขออนุญาตเรียกคุณนิดนะ
ค่ะค่ะ
คุณคุณนิดเนี่ยก็ไม่ได้เริ่มต้นจากการทำฟาร์มผักไฮโดรโปนิกมาตั้งแต่แรก ก่อนหน้าที่จะทำฟาร์มผักก็ทำอย่างอื่นมาก่อนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เจเจนิดทำอะไรมาก่อนนะ
คือก่อนที่จะทำฟาร์มผักไฮโดรคือหนูอยู่ในสายเกษตรอะนะคะเมื่อก่อนนี้ก็คือทำทำสวนผลไม้ค่ะ
อ่าฮะ อืม
แล้วก็ส่งขายตามตลาด
ครับ
อะไรประมาณนี้แหละค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
คล้ายๆเป็นแม่ค้าขายผลไม้รับมาซื้อมาขายไปอะไรอย่างนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ครับจากแม่ค้านึกยังไงมาเป็นเกษตรกรทำซะเองนะครับ
คือจากแม่ค้าใช่ไหมคะ คือมันต้องแบบตั้งแต่ปีห้าสี่เราโดนวิกฤตน้ำท่วมน้ำท่วมใหญ่เลย
อ๋อห้าสี่มันคือช่วงน้ำท่วมเมืองขนาดใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> อ่า
ก็ก็เลิกจากการทำสวนผลไม้แล้วเลิกจากการเป็นแม่ค้า
อืมหืม
ผลไม้
ครับ
แล้วก็เหมือนล้มล้มที่ตัวเองที่เคยมีอยู่ทำนา พอทำนาปุ๊บมันก็เหมือนว่างอะค่ะว่างแล้ว
อืม อืมหืมอืมหืม
แล้วตัวเองเป็นคนที่ทำอยู่เรื่อยๆมันมันไม่มีอะไรทำ
ครับ
ก็เลยก็เลยหันมาศึกษาผักตัวเนี้ยค่ะ จากจากช่อง YouTube อะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่าอ่า เป็นเพราะว่าเราชอบเรื่องของการทานผักไฮโดรโปนิกด้วยหรือเปล่าเราถึงสนใจเรื่องของผักไฮโดรโปนิก
คือเป็นคนที่แบบสนใจเรื่องเรื่องสุขภาพอะค่ะเน้นอ่าคือเราก็อยากทานของที่มันแบบสุขภาพเนาะก็
อืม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  ครับ
ก็มีความสนใจเป็นเป็นส่วนตัวแหละค่ะ ถึงถึงได้มาหันมาทำผักตัวนี้
อ่า คุณนิดให้ให้ความรู้ความแตกต่างระหว่างผักไฮโดรโปนิกกับผักที่ปลูกในดินธรรมดามันแตกต่างกันยังไงนอกนอกจากไอ้เรื่องของกระบวนการวิธีการปลูกแล้วเนี่ย
อ่าด้วยวิธีการปลูกใช่ไหมคะ อย่างอย่างไฮโดรโปนิก
ครับ
อ่า เราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกว่า
อืม
อ่า เราเรากล้าพูดเลยว่าไฮโดรโปนิกมันก็ปลูกมาจากสารอ่าสารเคมี
อืม คือมันยังต้องใช้สารเคมี
อ่า ใช่ค่ะ ปุ๋ยมันเป็นปุ๋ยที่แบบ มาจากสารเคมีอะเนาะเป็นอ่าสต็อกของ
อ่า
เอ ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าถามว่ามันจะมีสารตกค้างไหม
อืม
ในส่วนของหนูเป็นผู้ปลูกเป็นผู้ทำหนูกล้าพูดว่า
อืม
มันไม่มีสารตกค้างเพราะหนึ่งคือ อ่าผักมันจะใช้ปุ๋ย
อืมฮึ
ในส่วนที่มันจำเป็นค่ะ
ครับ
แล้วก็บ้านเราเป็นเมืองที่มีแดดแดดเยอะ
อ่า ครับ
อ่าการที่จะมีไนเตรตตกค้างมันเป็นอะไรที่ยากอยู่แล้วอะค่ะ
อืมคือคนไปสับสนกันระหว่างผักอินทรีย์ที่ปลอดสารไม่ใช้สารเคมีอันนั้นอันนั้นอีกตัวหนึ่งแต่ตัวไฮโดรโปนิกเนี่ยคือมันยังใช้สารอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้อันตรายเพราะว่ามันสามารถลดลดสารเคมีที่มันตกค้างอยู่ในตัวของมันเอง
แต่ถ้าเป็นเมืองหนาว ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมันใช้น้ำใช่ไหมมันไม่ได้ใช้ดินในการปลูกก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ มันดูแลยากกว่าด้วยไหมเจนิด
การปลูก อะไรนะคะ
มันดูแลยากกว่าไหมยยากกว่าปลูกในดินไหมที่เขาทำสวนเป็นยกแปลงกันสูงๆกับกับปลูกใน
ยาก
ในน้ำเนี่ย
ยากกว่าเยอะค่ะยากกว่าเยอะ
อ่า ครับ
ต้องบอกว่าการบริหารจัดการยากกว่าเยอะเพราะว่าหนึ่งคือ บางคนก็มองว่าแค่แค่เหมือนปลูกเพาะกล้าแล้วก็ลงไปในน้ำใช่ไหมคะแต่ว่าปัจจัยการที่จะทำให้ผักโตอะค่อนข้างที่จะยากมากเรียกว่ายากยากจริงๆเพราะว่าหนึ่งถ้าเราถ้าเราให้ปุ๋ยมากผักก็มีโอกาสที่จะรากเน่าไม่โตคือืทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพอดีจริงๆค่ะในการที่จะทำให้ผักผักแต่ละชนิดโตโตมาได้แบบสมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม ครับ อ ม ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่าเขาเป็นผักที่เหมือนหนอนแมลงไม่ค่อยกวนนะคะ
อืม
คือ คือด้วยลักษณะของผักมันไม่เหมือนผัก ผักไทยเราที่แบบว่า
ครับ
หนอนชอบแมลงชอบแต่ตัวนี้คือแบบหนอนหนอนแมลงแทบจะไม่ ไม่กวนนะคะ
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับสารเคมีนะไม่ไม่ได้เพราะว่าให้สารเคมีป้องกันมันถึงไม่เข้ามา
ใช่ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
อ่า
ใช่ค่ะคือเหมือนเหมือนมันเป็น จะบอกว่ามันเป็นลักษณะพิเศษของของผักหรือเปล่า
ครับ
ที่ทำอ่าหนอนแมลงไม่ค่อยกวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็พอหนอนแมลงไม่ค่อยชอบ
ครับ
มันก็กลายเป็นกลายเป็นที่แบบว่าเราไม่ต้อง ฉีดฉีดเคมีอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เพื่อป้องกันแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับไอ้พวกยาฆ่าแมลงนี่แทบจะไม่ได้สัมผัสกันเลยนะพวกนี้แต่ว่าปุ๋ยเนี่ยมันต้องให้ล่ะเพราะว่ามันมันต้องเรื่องของการเติบโต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ จ้ะ
เออทีนี้ผักไฮโดรโปนิกเนี่ยส่วนใหญ่มันต้องเป็นเป็นเป็นคล้ายๆกับผักเมืองหนาวป่ะผมเห็นดู green oak หรืออะไรเหล่านี้เป็นต้นนะเป็นผักผักสลัดจากจากเมืองหนาวส่วนใหญ่เลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าด้วยต้นทุนมันสูงถ้าเราจะมาปลูกผักตัวอื่นที่เป็นผักไทยอ่ะ
เออ ครับ
เราเราไปสู้กับเขาไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าต้นทุนเราค่อนข้างจะสูง
อืมอืม ครับ
อืม
อ่า คุณนิดเริ่มปลูกจากตอนแรกผมดูจากข้อมูลบอกว่าสิบโต๊ะ สิบสิบโต๊ะตอนแรกนะคือยังงงๆอยู่สิบโต๊ะนี่มันมันคือ
ใช่ค่ะประมาณนั้น สิบโทเหมือนการเรียนรู้
เขา มันมันยังไงถึงเรียกกันสิบโต๊ะคือณปัจจุบันนี้ยี่สิบไร่แล้วนะคุณผู้ฟังแต่ว่าเริ่มต้นสิบโต๊ะนะในการปลูกเนี่ย
สิบโต๊ะปลูกเขาจะเรียกเป็นโต๊ะปลูกเพราะว่าอ่าอย่างอย่างการปลูกผักมันจะเป็นการปลูกด้วยระบบน้ำวนใช่ไหมคะ
อ่า
อ่าห นึ่งโต๊ะปลูกก็จะมีการจัดการอยู่ที่ประมาณห้าร้อยห้าร้อยกว่าต้น
อื
สี่ร้อยห้าร้อยต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับ
แล้วก็มันมันจะเป็นการเพาะกล้าแล้วก็ล้างระบบเวลาเราเก็บเสร็จใช่ไหมคะ
อ่า
มันก็จะมีการเพาะกล้ารอไว้พอเราพอเราเก็บเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการทำความสะอาดระบบทำความสะอาดอ่าล้างปลูกผักทำความสะอาดปั๊มส่งน้ำคือทำความสะอาดทุกอย่างให้ให้เซตศูนย์ใหม่อะค่ะแล้วก็เพื่อจะเอาผักรุ่นต่อไปลงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ อืม อืมอืมอืม ครับแปลว่ามันจะมีระยะเวลาในการทำของแต่ละช่วง
ค่ะ
เอ่อสิบโต๊ะที่เราเริ่มต้นสมมุติเราเริ่มวันนี้เราใช้เวลาอีกสักสักประมาณกี่วันกี่เดือนครับมันถึงจะสามารถเก็บเกี่ยวได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ประมาณ
อืม
ยี่สิบห้าวันที่อยู่บนโต๊ะค่ะ
อืม
เพราะว่าเรามีการเพาะกล้าคือหนึ่งคืออนุบาลหนึ่งเราจะเพาะกล้าอยู่อนุบาลหนึ่งประมาณสิบวัน
ครับ
แล้วก็ย้ายขึ้นไปที่อนุบาลสองประมาณอีกสิบสี่วันแล้วก็เอาไปลงโต๊ะปลูกอะค่ะมันจะมีหลายขั้นตอนเอาไปลงโต๊ะปลูกอีกประมาณยี่สิบกว่าวันก็
อืม อ๋อ ครับ
ก็จะครบกำหนดอายุผักเก็บได้
อืมอืมก็คือมันต้องเริ่มจากการเพาะต้นกล้าก่อนก่อนที่จะไป
ใช่ค่ะ
ไปอยู่บนโต๊ะปลูกที่ใช้เวลายี่สิบกว่าวันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วจากสิบโต๊ะวันนี้ยี่สิบไร่กลายเป็นกี่โต๊ะกี่โต๊ะปลูกแล้วครับ
ประมาณสองร้อยโต๊ะปลูกค่ะ
<laughs> จากเดิมนี่คุณนิดทำคนเดียวเริ่มต้นเนาะ
จ้ะ
วันวันนี้ฟาร์มใหญ่ขนาดนี้เราใช้กำลังการผลิตกำลังในการดูแลเนี่ยประมาณเท่าไหร่ยังไงแล้วครับ
อืมตอนนี้ที่ดูแลอยู่ในฟาร์มก็ประมาณแปดค่ะแปดคน
แปดคน
จ้ะ
แปดคนคุมยี่สิบไร่ ยังเอาอยู่นะ
ใช่ค่ะ อยู่ค่ะอยู่ค่ะ เพราะว่าก็จะก็จะแบ่งอะค่ะเพราะว่า
<laughs> อ่าฮะ
มันมันเป็นการที่แบบพอกล้ามันมันไม่ต้องทำอะไรนะครับดายหญ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน
ครับ อ่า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 
มันก็จะง่ายในการทำมากขึ้น
ครับ
คือ อย่างในฟาร์มเนี่ยก็จะแบ่งกันประมาณหนึ่งหนึ่งคู่ก็จะให้รับผิดชอบอยู่ห้าสิบโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
คือเหมือนต่างคนต่างรับผิดชอบในส่วนงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ม คือต้องดูแลตั้งแต่เพาะกล้าเอากล้าไปปลูกใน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 ชุดปลูกนะต้องไปจิ้ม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 ในแต่ละอันแล้วก็ต้องดูแลจนกว่ามันจะโตจนเก็บเกี่ยวได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นกระบวนการจนครบเลยนะ
ค่ะ
อ่า นับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับเจนิสเราทำการตลาดยังไงวันแรกสิบโต๊ะปลูกพอปลูกเสร็จเก็บเกี่ยวได้แล้วขายยังไงส่งยังไงขายทั้งส่งขายทั้งปลีกยังไงจนถึงวันนี้รูปแบบเปลี่ยนไปไหมทำการตลาดเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนไปเยอะค่ะ อย่าง อย่างตอนแรกที่เราทำสิบโต๊ะนะคะ
ครับ
เราก็จะแบบ คือเรายังไม่มีตลาดแล้วผักพวกนี้มันเป็นผักที่แบบบางคนก็ไม่รู้จัก
อืม
แล้วเราอยู่ในแบบชานเมืองถูกไหมคะ
ครับ
ก็ ก็ตัดก็คือพอผลผลิตออกมาก็ขายตลาดนัด
อืม
<laughs> นั่งขายตลาดนัดต้นละยี่สิบบาทเลยค่ะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน
<laughs> อ่าฮะ
อ่า จน จนวันหนึ่งแบบผลผลิตมันออกมาเยอะ แล้วเรามองว่าเออมันน่าจะไปได้ไปได้ไกลกว่าที่เราจะมานั่งขายตรงนี้
ขายเองคงไม่ไหวแล้วนะเพราะมันเยอะเกิน
เราก็ ใช่ เราก็เดิน เราก็เดินไปที่ตลาด ตลาดไทย ตลาดสี่มุมเมืองตอนแรกที่หนูก็ขายส่ง
อ่า
ขายส่งแม่ค้าก่อนนะคะ
อื
ขายส่งแม่ค้าก่อน
ม
แล้วก็มาวันหนึ่งคือแบบเหมือน
ครับ
เหมือนแม่ค้าเขาก็จะเลือกเอาแต่ตัวที่เขาขายได้อย่างกรีนโอ๊กตอนนี้ขายได้
อืมฮึ
ก็ขอกรีนโอ๊กเยอะๆ ซึ่งแบบ
อืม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 
เราผลิต ผลิตของหลายตัว เราไม่ได้แค่ผลิตตัวเดียว
อ๋อเราไม่ได้ผลิตแค่กินโอ๊กอย่างเดียวอืม
อ่า ค่ะ จนวันนึงก็แบบ อุ้ยฉันไม่ไหวแล้ว คือของที่บางทีมันเหลือ
อ่า
มันเหลือเยอะอะค่ะเรา
ครับ
เราก็เสียดายเนาะ เรามีความรู้สึกว่าเราปลูกด้วย
อืม
ด้วยความรักอะ
อ๋ออ๋อ
แล้วพอขายไม่ได้เราต้องมาทิ้ง เราแบบมีความรู้สึกว่า
ใช
อุ้ยตาย
่
อ่าคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไป เหมือนเดินเข้าไปสำนักงานแล้วบอกว่าหนูมีผักตัวนี้ตัวนี้หนูอยากมีแผงขายอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อื
ก็ไปได้
ม
ไปได้ที่ตลาดสีมุมอะค่ะก็เขาก็จัดล็อกให้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ได้มีหน้าร้านเป็นของตัวเอง
อ่า อ่า อ่าอ่า
ขายทุกตัวที่เรา ที่เราผลิตได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เออเอ๊ะมันเหมือนเหมือนเหมือนเริ่มต้นจากปลูกมาสิบโต๊ะปลูกแล้วก็ไปขายตลาดนัดขายตรงพอปริมาณเริ่มมากขึ้นเราก็ขายส่งพอขายส่งพวกเขาเลือกเขาไม่ได้เอาทุกตัวเราก็กลับมาเป็นขายตรงอีกทีหนึ่งแต่ว่ามีหน้าร้านเป็นชัดเจนขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้มันก็ต้องมาดูพอมีหน้าร้านชัดเจนคนไม่ได้มาซื้อที่หน้าร้านของเราอย่างเดียวมันต้องมีกระบวนการอื่นๆเข้ามารองรับด้วยไหมคือผักเรายี่สิบไร่เลยนะแล้วแตกต่างด้วยหลายชนิดด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราเราบริหารจัดการยังไงครับกับกับกลไกทางการตลาดที่ไม่ได้มาเดินมาที่หน้าร้านของเราเนี่ย
ก็ อ่า อย่างถ้าไม่ได้ อ่า หนูก็จะมี อย่างตอนนี้ก็คือต้องยอมรับนะคะว่า Facebook
อ่า
อ่า เพจอะไรเงี้ย
โซเชียลมีเดีย
มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ
ครับ
ค้าขายอะค่ะ มันต้องมันต้องมีเราก็จะมีเพจเป็นของตัวเอง
อืม อืมอืม
แล้วก็
อ่า
อ่า มี มีกลุ่มเฉพาะอะค่ะ เพื่อที่จะแบบว่า
ครับ
เออ เรามีผักตัวนี้ตัวนี้นะ ใครขาดใครเกินแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม แต่ถ้าดูตามรอบของเราคือประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะได้รอบการผลิตแปลว่ามันต้องปลูกทดแทนแล้วก็หมุนกันอยู่เรื่อยๆซึ่งมันก็จะทำให้เรามีผลผลิตตลอดทั้งปีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปริมาณของผลผลิตถ้าคำนวณจากยี่สิบไร่ต้องต้องบอกว่ามหาศาลนี่เฉพาะฟาร์มเดียวนะกับตลาดเนี่ยมันมันยังรองรับได้ขนาดนั้นไหมครับหมายถึงกำลังการผลิตที่เยอะพอสมควรตลาดก็ยังต้องการมากขนาดนั้นด้วยหรือเปล่าครับเจนิตครับ
ตลาดยังไปได้อีกไกลค่ะ อย่าง อย่างของเราต้องพูดเลยว่าตั้งแต่เรามาเปิดหน้าร้านที่ตลาดนะคะ
อืม ครับ
เรา เราไม่ได้ขายแค่ฟาร์มเรา
อืม
เรายังมีลูกฟาร์มที่ผลิตส่งเราอีกเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ อื
ค่ะตลาดตลาดยังไปได้อีกอีกเยอะค่ะ
ม
แค่หน้าร้านที่สี่มุม วันหนึ่งเราก็ขายสองพันกว่าโลแล้วนะคะ
อืมไม่น้อยนะสองพันกว่าโลเนี่ย
ค่ะ ไม่น้อยค่ะ
นี่ นี่เฉพาะหน้าร้านแล้วก็ไม่เฉพาะของเราแล้วทีนี้มันกลายเป็นเครือข่ายแล้วด้วยสี่ชนิดใช่ไหมของเรานี่ยี่สิบไร่นี่ก็ก็ก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วตลาดยังรองรับได้มากกว่านี้อีกเราขยายเครือข่ายของเราเองกับเพื่อนๆของเราที่ปลูกด้วยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆกับเป็นเป็นศูนย์กลางรวบรวมให้เนาะ
จ้ะ ประมาณนั้นค่ะ
เออ แล้วเราขายยังไงครับตอนตอนนี้เราเรามีกี่ชนิดนะเรามีกรีนโอ๊กเรามีเอ่ออะไรบ้างนะ
เอ่อ สินค้าที่เรามีตอนนี้นะคะ คือ Green Oak
ครับ
Red Oak
อื
Red Calon Finlay
ม อืม
Baby Cos
ครับ
Butterhead
โอ้
Green Cos ค่ะ
อ๋อฮะ
คือเน้นหลักๆคือ หกเจ็ด ตัวนี้ค่ะ
ครับซึ่งเป็นกลุ่มผักสลัดทั้งนั้นเลยที่กำลังเป็นที่นิยมเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีพวกสลัดพวก wild rocket
อืมอืม
rocket อีกบ้าง
ครับ
นิดหน่อยไม่เยอะค่ะ
อืมนี่เราเน้นที่ขายส่งเป็นหลักด้วยหรือเปล่าครับเจนิดหรือว่าขายปลีก
ไม่นะคะ ขายปลีกหน้าร้านเป็นหลักเลยค่ะ
อื
ขายส่งนี่หนูแทบจะไม่รับเลยค่ะ
ม อืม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 
ต้องต้องบอกว่าขายส่งเนี่ยคืออย่างแม่ค้า
ครับ
แม่ค้าติดต่อเข้ามาแม่ค้าหลายๆตลาดนะนะคะ ที่เขาติดต่อเข้ามาแบบเหมือนเขา
อืม
อ่า การผลิต การส่งมาแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยโล
อ๋อ
ซึ่งบางตลาดที่กำลังเขาไม่ถึง เขาก็มาขอแบบว่า
ครับ อืมอืม
สองร้อยโล สามร้อยโล แต่เรา
อ
เรา
ื
เราแทบไม่ได้รับค่ะ
ม
เพราะว่าสอง สองพันกว่าโลเนี่ยลงหน้าร้านเนี่ย
ครับ ไม่พอละ
ลูกค้าขายปลีก เราก็แทบจะไม่พอแล้วค่ะ ในปัจจุบัน
<laughs> แปลว่าต้องขยายวางแปลนในอนาคตต่อไปยังไงครับคือยี่สิบไร่ของเราเองกับเครือข่ายของเราไม่น่าพอนะถ้าถ้าอย่างเงี้ยมันมันต้องมากกว่านี้อีก ต้องขยับแนวโน้มตามแปลนเราเราวางไว้ยังไงครับจะเดินหน้ากันต่อยังไงเพิ่มกำลังผลิตยังไง
มันต้อง คือก็ตอนหนูอาจจะไม่ค่อยเพิ่มจาก จากคนที่ไม่เคยทำผัก เพราะว่า
อ่าฮะ
มันเป็นอะไรที่ทำยาก แล้วก็บาง
อ่าอ่า
ต้นทุนในการลงลงครั้งแรกอ่ะมันค่อนข้างจะสูง
ครับ
ก็ถ้าหนูจะขยายเพิ่มอย่างอย่างแผน ปีหน้านะคะคือ
อืม
เราจะขายประมาณสี่ตู้ ก็คือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน ตัน สามพัน โล
อืม
อืมเราก็จะถามจากลูกฟาร์มเรานี่แหละค่ะ ว่ามีใครที่จะขยายกำลังการผลิตไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มไปไปเน้นที่เครือข่ายเรา
ก็ก็ plan กันไว้ว่าจะเดินหน้าไปที่สี่ตู้
อืม
จะ
<laughs> คือของเราคงที่ละยี่สิบยี่สิบไร่กับแปดคนนี้ก็ก็ก็เต็มแม็กซ์
ก็เต็มแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูแค่ฟาร์มอย่างเดียว เราต้องมาบริหารที่หน้าร้านด้วย
ครับเอ๊ะททีนี้คุณภาพมันจะเป็นคุณภาพเดียวกันไหมหมายถึงของของบ้านสวนไฮโดรฟาร์มของเราเองก็คุณภาพเราจะดูแลละยี่สิบไร่ของเรานี่สบายสบายกับเครือข่ายของเรามันจะได้คุณภาพแบบเดียวกันไหม
ค่ะ ค่ะ อ่า ยิ่งของหนูต้องบอกว่าของหนูอะยี่สิบไร่
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
การบริหารของหนูอะ
อ่า
จะน้อยกว่าคนที่เขาปลูกห้าสิบโต๊ะนะคะ
อ่าอ่าอ่า
อย่างถ้าครอบครัวไหนที่ปลูกห้าสิบโต๊ะเขาก็จะต้องดูแลแบบง่ายกว่าหนูเยอะอะค่ะ
ครับ อ
เพราะว่า
ื
มัน
ม
มันน้อยใช่ไหมคะการเอาใจใส่การดูแลอย่างเงี้ยเขาจะได้คุณภาพมากกว่าของหนูด้วยซ้ำไป
ครับ อืม อ่าอ่าก็คือเขาเขาเขามีพื้นที่ในการปลูกเนี่ยน้อยกว่าเราแล้วเราเนี่ยยังดูแลเข้มขนาดนี้ของเขาน้อยกว่าเราซึ่งดูแลง่ายกว่าเราอีกเพราะฉะนั้นคุณภาพรับประกันได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณภาพรับประกันได้ค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ ฟาร์มที่เข้ามาเราก็บอกว่าเราขอ
ครับ
จี เอ พี นะคะคือ
อ่าอ่าอ่า
คือให้ทุกฟาร์มพยายามขอ จี เอ พี จากกระทรวงเกษตรให้ได้
อ่า
ซึ่งถ้าตรงอ่าฟาร์มไหนที่เขายังขอไม่ได้
ครับ
อ่าทางเราจะเป็นคนส่งตรวจ
อื
อ่าเพราะว่าแลบเรามีแลบอะค่ะเรามีแลบของตลาดอ่ะเราจะส่งแต่ละชนิดเข้าตรวจ
ม ครับ อ่า
ในแต่ละในแต่ละเดือน เราจะส่งเข้าตรวจว่าอ่ามีสารตกค้างไหมมี
อืมอืมอืม
มียาฆ่าแมลงปนเปื้อนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า
โอ้นี่จุดแข็งของเราคือส่วนใหญ่จะผ่านการรับรอง
หนึ่ง ค่ะ
จี เอ พี โดยกรมวิชาการเกษตรนะครับ
ใช่ค่ะ
G- จี เอ พีอธิบายคุณผู้ฟังนะ
ใช่
มันคือผักที่ยืนยันว่าผ่านกระบวนการผลิตที่มันปลอดภัยจากยาฆ่าแมลงศัตรูพืชนะ คือคุณภาพนี้รับประกันได้เลย
ค่ะ
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ จี เอ พี นี่สุดๆเลยคือแม้แต่การบริหารจัดการ
ครับ
กล่องปุกล่องที่คุณใช้เก็บผักรถที่คุณใช้บรรทุก
อืมอืม อืม
ทุกอย่างคือมันแบบกว่าจะผ่านได้มันยากมาก
มันอยู่ในกระบวนการตรวจสอบหมด อ๋อ
ใช่ค่ะคือมันมันต้องมาตรฐานอ่าคุณเก็บผักใส่กระมังใช่ไหมหลังจากคุณเก็บเสร็จคุณล้างไหมกระมังคุณต้องล้างคุณต้องคว่ำอะไรทีเดียวโอ้โหมันมันมันเป๊ะจริงๆค่ะ
อันนี้ใช้คำว่าเจนิดรับประกันเลย
ค่ะ
<laughs> อ้าวพูดมาถึงตอนนี้หลายคนแบบอืมสนใจแล้วจะต้องยังไงดีผมเข้าไปดูในเพจบ้านสวนไฮโดรโปนิกแล้วนะเขาก็มีบริการมีการติดต่อเรื่องของการซื้อขายได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมติดต่อผ่านบ้านสวนไฮโดรโปนิกเนี่ยนะครับในหน้าเพจนะอันนี้ได้ด้วยเหมือนกันไหมเจนิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือผ่านข้อความส่งข้อความไปพูดคุยกันเลยนะครับก็
ค่ะ ได้ค่ะ
บอกราคาสักหน่อยเราเราเราปลีกส่งกันยังไงยกสักสักตัวอย่างก็ได้อ่ะกินโอ๊กก็ได้อ่ะ
อ่าต้องบอกว่าขึ้นลงกับ
กลไกตลาด
ราคา ค่ะกลไกตลาดอย่างถ้าหน้าหนาว
อืมอืม ครับ
สินค้าจะออกมาเยอะมากราคาก็จะ
อ่าอ่า
อ่า
ถูกลงมาหน่อย
ลงลงอ่าถูกมาหน่อยแต่ถ้าหน้าร้อนด้วยปัจจัยคือเขาเป็นผักเมืองหนาวเขาก็จะโตช้า
อ่า ครับ อืม
สินค้ามันก็จะออกมาน้อยก็คือราคานั้นอ่ะก็จะราคาดีช่วงประมาณถ้าไฮโดรโปนิกจะราคาดีช่วงประมาณหน้าร้อนแล้วก็หน้าฝนค่ะ
อืม อืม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 อันนี้เป็นเรื่องของกลไกตลาดซึ่งสามารถเช็คได้ตรวจสอบได้ฟาร์มเจนิดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างจากกลไกตลาดนะอาจจะได้ถูกกว่านั้นด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัว อ่าหน้าหน้าของสี่มุมเมืองหน้าของตลาดไทยเขาจะมีราคาแจ้งกันแบบชัดเจนค่ะ
อ่าอ่าอ่า นะอ้าวแล้วพร้อมให้ความรู้ด้วยนะเจนิดถ้ามีคุณผู้ฟังสนใจอยากจะทดลองเป็นเครือข่ายด้วยอยากจะปลูกผักไฮโดรโปนิกกับเขาด้วยให้ความรู้เขาได้นะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆเจนิด ให้กำลังใจนะแล้วเดี๋ยวดูว่าจะขยายเครือข่ายยังไงนะส่งกันต่อแล้วก็เพิ่มคุณภาพกันมากไปมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆครับเจนิดครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณนิดนะครับคุณอุไรภิรมย์พุ่มครับเจ้าของฟาร์มผักไฮโดรโปนิกบ้านสวนไฮโดรฟาร์มนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับนี่เป็นการพลิกวิกฤตแล้วก็มาเป็นเรื่องของผักที่ต้องบอกว่าปลอดภัยไร้สารนะครับนี่เป็นข้อดีของผักไฮโดรโปนิกนะครับเอามาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้ครับ